วันนี้ได้มาซ้อมว่ะไม่ได้ซ่อมว่ะซาดนะวันนี้คือจริงๆเรามาแก้อาการตัวร้อนนะฮะคือเท้าเท้าความก็คือสนามที่แล้วเนี่ยรถมันร้อนนะฮะพี่เน็ตวิ่งเนี่ยความร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบยันจบอะเปิดฝาหม้อน้ำมาคือแม่งเดนทิ้งหมดแล้วนะครับก็คือฝาโกงเลยสรุปก็เป็น แอล สิบสาม บี Turbo นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย Turbo เราไล่รถมันเหมือนคล้ายๆเล่น one make แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบรถโมได้อะไรเงี้ยเขาก็จะกำหนดเราที่อันนี้มันก็เหมือนว่าให้เอาไอเดียเอาความคิดมาสู้กันว่าจะทำยังไงให้รถแบบโดนบีบปากเงี้ย setting ยังไงให้รถเร็วให้มันรถมันแรงอะไรเงี้ยครับ เฮโย วันนี้เรามาซ้อมรถกันนะครับก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะวันเสาร์สุดสัปดาห์ด้วย จะมาถึงคือรถโคตรติดเลยนะนี่ตอนนี้เรากำลังจะเอารถแข่งลงจากเทรลเลอร์ของเรานะฮะ ดูไงตู้เราเท่ป่ะ ไปลงเลยพี่ ตานโลด ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการซ้อมกันนะครับเดี๋ยวนี่ให้พี่เหน่งไปขี่วนๆลองเช็คหน่อยเพราะเมื่อคืนเราทำรถเสร็จก็ประมาณตีสองมั้งแล้วเราก็ขึ้นไปนอนกันเลยนะเดี๋ยววันนี้มาลองทีเดียวเลยวันนี้คือจริงๆเรามาแก้อาการตัวร้อนนะฮะเพราะว่ามันร้อนมันร้อนมากนะวันนี้คือรถเรามีปัญหาเรื่องร้อนอยู่ตอนนี้ก็ตอนนี้แก้ระบบหม้อน้ำใหม่แล้วก็แก้ระบบระบายความร้อนนะครับแล้วก็ทำเครื่องให้มันทน boost ได้เหมือนตอนแรกแบบพอเรา boost ไปแล้วเหมือนฝามันยกนะครับก็นี่แก้ไปแล้วไม่รู้จะหายไหมนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะหายไม่หายนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมรถก่อนนะเดี๋ยวต้องตั้งทรงตั้งศูนย์อีกก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนว่าเฮ้ยเรามาซ้อมเราต้องทำอะไรบ้างนะต้องตั้งศูนย์ยังไงปล่อยลมยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราจะซ้อมกันยังไงนะครับก็วันนี้เรามีอาจารย์มาด้วยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าวันนี้รถจะเป็นยังไงนะจะหายหรือเปล่านะเดี๋ยวให้อาจารย์ไป test ก่อนเลยโอเคป่ะเดี๋ยวขอไปเตรียมรถก่อน ไม่บอกหมก ก็แล้วแต่สนามครับแล้วก็แล้วแต่สภาพยางอีกก็มันจะมีค่าคร่าวๆก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวลงไปลองวิ่งครับแล้วค่อยมาหาลมจริงอีกทีหนึ่งครับมันไม่มีค่าตายตัวว่าครั้งนี้ปล่อยเท่านี้แล้วเราจะปล่อยเท่านี้ทุกครั้งเพราะว่านักขับเราก็ทุกครั้งเขาก็ไม่ได้ขี่เหมือนเดิมใช่ไหมเราก็หาลมยางแต่ละสนามนั้นๆไปครับมันก็จะมีเลนส์คร่าวๆว่าแถวๆไหน บางวันอารมณ์ดีบางวันอารมณ์ไม่ดีอ่ะถามแม่ดิถ้าวันไหนแม่แบบอารมณ์ร้อนๆก็จะ ลมยางก็จะขึ้นเยอะ เพราะว่าอารมณ์ร้อนนะอารมณ์ร้อน ไอ้มาร์คมึงหันไปคุยกับแม่ดิ แม่พร้อมไหมเนี่ย รถกูพร้อมอยู่แล้วแจ็คสาย drag เราก็จะมีพี่ปอนใช่ไหมถ้าสาย circuit นี่อาจารย์บูมส่งเวลาส่งเวลาเออแล้วถ้าฝั่ง drag ก็เราอยากได้เวลาก็ให้พี่ปอนขี่ถ้าสาย circuit นี่เลยต้องคนนี้อาจารย์บูม สามรอบนู่นทำอะไรพี่เหน่งกำลังทำอะไรพี่เหน่งกำลังจะโยนไฟนะฮะโยนควายโยนมึงไงสัตว์ตะกล้องอ่ะเย็ดแม่คันนี้ก็จะเป็นกล่อง Motec นะฮะ M อะไรไม่เป็นไร เออไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยย้อยเล่นย้อยเล่น เอ็ม หนึ่งสี่สอง เพราะว่าคันนี้ที่ต้องใช้ เอ็ม หนึ่งสี่สอง เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง direct เป็นหัวฉีด direct นะครับมันก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มันคุม direct ไม่ได้นะก็เลยต้องใช้เป็น เอ็ม หนึ่งสี่สอง บอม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 เดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้ว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะฮะอยากเห็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอะ ฝันไปก่อนคนเรามันต้องมีฝันตอนเนี้ยอย่าว่าแต่เวลาเลยตอนนี้คือให้แม่งไม่ร้อนก่อนดีกว่าคือถ้ารถมันไม่ร้อนเนี่ยเวลามีแน่เอางี้ดีกว่าคือเท้าเท้าความก็คือสนามที่แล้วเนี่ยรถมันร้อนนะฮะพี่เน็ตวิ่งเนี่ยความร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบยันจบอะเปิดฝาหม้อน้ำมาคือแม่งเดนทิ้งหมดแล้วนะครับก็คือฝาโกงเลยสรุปเพราะว่ามันมันเหมือนมันมีปัญหาจากเรื่องระบบระบายความร้อนเราด้วยที่เหมือนเราคิดมาแต่ว่ามันยังผิดผิดหลักไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ก็ลองแก้ใหม่ก็ไม่รู้ถูกหลักไหมแต่ก็เสพเสพเยอะๆครับเสพเมืองนอกนะไม่ใช่เสพยานะฮะเสพเมืองนอกเยอะๆเสพหลักการเลยว่าเอ้ยทำยังไงให้มันระบายน้ำดีก็ตอนนี้ลองเป็นหม้อน้ำแบบใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเพื่อนไม่เพื่อนนะก็เดี๋ยวไปลองดู แวบก็เป็น แอล สิบสาม บี Turbo นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย Turbo ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น Register ก็คือเหมือนบีปากเพราะว่าเราแข่ง circuit ครับเขาจะกำหนดปากเทอร์โบเรามาว่าต้องโตเท่าไหร่แล้วก็จากจุดที่แคบที่สุดถึงหน้าใบเนี่ยระยะต้องไม่ไม่เกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็มีกติกาอยู่ครับก็ทำตามกติกาทุกอย่างเราไล่รถมันเหมือนคล้ายๆเล่น one make แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบรถโมได้อะไรเงี้ยเขาก็จะกำหนดเราที่อันนี้มันก็เหมือนว่าให้เอาไอเดียเอาความคิดมาสู้กันว่าจะทำยังไงให้รถแบบโดนบีบปากเงี้ย setting ยังไงให้รถเร็วให้มันรถมันแรงอะไรเงี้ยครับจริงๆรถ circuit มันไม่ได้ต้องการความแรงมากแต่เหมือนว่า power band มันต้องดีแล้วก็รถทำไงก็ได้ให้รถเร็วมันมันลามไปหมดเลยครับเซตเครื่องเสร็จดูว่าเครื่องเราเนี่ยกราฟแรงม้าเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมช่วงรอบเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องมาคำนวณเกียร์เอาไปหาว่าเราต้องใช้อัตราทดเกียร์ยังไงเพื่อที่ให้ มันเหมาะสมกับ power band กราฟที่เรามีตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าถ้ามันเป็นไปอย่างที่คิดอะถ้ามันไม่ร้อนแล้ววันนี้จบปัญหาเรื่องร้อนอะผมฟังว่าศูนย์เก้า ศูนย์แปดนี่เห็นแน่ๆอยู่แล้วเพราะรถคันนี้มันเคยวิ่งได้เวลานี้อยู่แล้วแต่จริงๆอยากเห็นศูนย์เจ็ดฝันไปก่อนไม่รู้จะได้เปล่านะก็ถ้ารถสมบูรณ์ทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรน่าจะเห็นนะวันนี้ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเตรียมรถก่อนนะเดี๋ยวจะให้อาจารย์ลงไปลอง test แล้วพอดีกำลังดู เอฟ วัน กันอยู่ตอนนี้นะก็เลยยังยังออกไปจากตรงนี้ไม่ได้นะฮะเพราะแก๊งนี้เป็นแก๊งบ้า เอฟ วัน นะไปก่อนเดี๋ยวไปดูว่ามันจะหายไม่หายไปลุย ก็ตอนนี้เมื่อกี้หลังจากที่อาจารย์เราลงไปซ้อมมานะครับความร้อนก็ดูเป็นที่น่าพอใจนะวิ่งไปประมาณ สี่ห้า รอบก็ความร้อนอยู่ประมาณแปดสิบเอ็ดก็โอเคอยู่นะตอนแรกคือแม่งไม่ได้เลยอะวิ่งสองรอบแม่งขึ้นไปร้อยวิ่งสองรอบขึ้นไปร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อกี้วิ่งไปพัดลมไม่ได้ทำงานนะก็ความร้อนอยู่แปดสิบเอ็ดวิ่งชนลมนะครับก็มีร้อนช่วงที่ว่าพอยกแล้ว cool down แล้วพัดลมไม่ได้เปิดนะก็คิดว่าน่าจะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง เพราะมันจะเพื่อนไม่เพื่อนนะตอนนี้แต่คร่าวๆก็แลดูโอเคนะครับโดยรวมก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันเนาะ วันนี้เรามีความหวังมากเลยนะ รถเราแบบดูดีมีทรงนะเดี๋ยวแม่กำลังจะลงไปซ้อมแล้วแม่กำลังแต่งตัวอยู่ใจแม่ยังอยู่กับ เอฟ วัน อยู่นะ <laughs> แม่รอเชียร์เลอแคร์อยู่น้องชาลส์ น้องชาลส์เอ้ยเลอแคร์มันอายุเท่าไหร่วะ ก็โดยรวมตอนนี้รถโอเคครับแต่ว่า รถไม่ค่อยแรงน่าจะน่าจะเพราะว่าเรากำลังอัดเราเอาออกไปเพราะว่าเราขุดห้องเผาไหม้ไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาแก้ปัญหาเรื่องร้อนก่อนเพราะวันนั้นอ่ะจะแรงไม่แรงอ่ะแม่งก็ร้อนเอางี้ดีกว่าวันนี้เรามาลองเรื่องระบบความร้อนเราว่าเออมันเป็นยังไงนะครับมันไม่เกี่ยวกับว่า boost เยอะ boost น้อยละคือวันนั้นน่ะจะจะโหมดไหนจะโหมด boost น้อย boost เยอะแม่งก็ร้อนอยู่ดีก็ตอนนี้ถือว่าโดยรวมโอเคครับคิดว่าน่าจะผ่านนะก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าจะเพื่อนไม่เพื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยวันนี้เดี๋ยวลองให้พี่เน็ตลงไปขี่ก่อนก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนซ้อมแล้วกันนะจ๊ะไปไป คลายเบลต์ก่อนนี้ ก็ถือว่าจบแล้วแหละเมื่อกี้ตอนซัดพี่เนทบอกอยู่ประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ไม่เกินเจ็ดสิบห้าตอนซัดตึงๆเนี่ยตึงๆเลยสิบรอบติดเลยก็ถือว่าจบแล้วมั้งนะนะพ่อจบแล้ว
จบเถอะ
เพราะว่าหมดค่าหม้อน้ำไปประมาณแสนหนึ่งนะตอนเนี้ย
ถ้าไม่จบกูจะจบชีวิตตัวเองละ
น่าจะเพราะฝากระโปรงหรือเปล่า <laughs> จริงๆลมมันไม่ได้ออกขนาดนั้นนะแต่ว่าความร้อนสะสมในห้องห้องเครื่องก็น้อยลงด้วยครับ ก็เมื่อกี้วิ่งไปเวลาดีสุดเท่าไหร่วะพี่ลีไปยังเมื่อกี้วิ่งเวลาเร็วสุดก็ สิบเอ็ดจุดแปด นะตอนนี้วิ่งโหมดศูนย์อยู่ก็คือ boost ประมาณบาร์หนึ่งก็ happy เลยอ่ะโคตร happy เลยถือว่าได้ซ้อมแล้วนะเมื่อกี้ปกติมาซ่อมนะมาซ้อมก็คือมาซ่อมนะรอบนี้ไม่ได้ซ่อมเลยรอบนี้ได้ปรับได้ปรับโช้คนะได้ปล่อยลมยาง ได้เซ็ตรถอ่ะปกติคือไม่ได้ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะเปิดฝาหม้อน้ำอย่างเดียวเดี๋ยวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่าถือว่าสนุกวันนี้สนุกมากแล้วเบรกที่เราเปลี่ยนไปอ่ะพอมันนุ่มขึ้นแล้วมันเหมือนมันตามตีนตอนนี้พี่เน็ตขี่เขาชอบพอเขาชอบเขา con เขา control เบรกได้แบบดั่งใจฉันอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเวลามันก็เลยดีนะตอนวิ่งอยู่ สิบเอ็ดจุดแปด นะก็รถมีประมาณสองร้อยม้านี่ถือว่าโอเคครับจบแล้วก็ very good นะ Bravo bravo ถือว่าจบภารกิจได้โคตรสวยงามนะก็รอบเซ็กสุดท้ายเมื่อกี้เซตสุดท้ายพี่เน็ตวิ่งไปสิบเจ็ดรอบเต็มๆเลยนะก็ลองทุกโหมดเลยนะ boost เยอะ boost น้อยถือว่า ดีหมดนะครับแล้วก็ความร้อนก็ดีมากตอนนี้ก็คือรถค่อนข้างที่จะโอเคแล้วครับก็คราวนี้เรากลับไปโมเพิ่มได้แล้วทำเพิ่มได้แล้วก็ก็ดีครับวันนี้คือได้ซ้อมเยอะมากเมื่อกี้บวกบวกกันดูวิ่งไปทั้งหมดวันนี้ประมาณเกือบเกือบหกสิบรอบแล้วรถไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยก็คือทุกอย่างดีหมดตอนนี้รถมีปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องเดียวคือความร้อนในรถความร้อนให้คนขับแล้วเพราะว่าคนขับลงมาคือจะชักเอานะฮะเพราะว่ามันร้อนมากนะขนาดว่าเนี่ยรถจอดผมขึ้นไปเลื่อนรถอะคือแม่งร้อนมากในรถก็เดี๋ยวแค่อาจจะต้องทำระบบลมข้างในใหม่ลมเข้าลมออกให้มัน flow กว่านี้นะครับให้อากาศมันถ่ายเทดีกว่านี้ส่วนเรื่องอื่นก็คือจบหมดแล้วเนียนๆวันนี้เวลาที่อยากได้ก็ได้หมดแล้วนะก็วันนี้พี่เน็ตวิ่งดีสุดหนึ่งนาที สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับกับแรงม้าที่เรามีอะไรตอนณตอนนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นยางเรเดียนนะพี่เน็ตเคยวิ่งได้สิบเอ็ดต้นๆแต่ว่านั้นเป็น slick คิดว่าตอนนี้ถ้าเป็น slick น่าจะนาทีสิบแน่ๆถือว่า happy มากวันนี้ได้ซ้อมเยอะมากก็คือคุ้มวันนี้ได้มาซ้อมว่ะไม่ได้ซ่อมว่ะซาดนะก็ถือว่าโอเคครับเจ๊ happy ไหมไหนมาถามความรู้สึกคนขับหน่อยดิตอนแรกก็ happy อยู่แหละนะเพราะว่าชาลส์เลแคร์นะวันนี้นี่นะครับ driver ของเรานะอาจจะงงว่าใครขี่นี่ไม่ใช่พี่เหน่งขี่นะครับนี่คือ driver ของเราเจเน็ตของข้าพเจ้าเองนะครับยังไงโอเคไหมวันนี้
ตอนแรกมีพลังอยู่ไง
เออวันนี้เหนื่อยค่อนข้างเหนื่อย
แต่ทีม service ลืมให้ข้าวปะ
เออว่ะใช่วันนี้ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
<laughs> ไม่ได้กินข้าว
เออห่วงแต่รถนะเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยก็ซื้อน้ำมันมาวันนี้ทั้งหมดหกสิบลิตรนะใช้หมดเกลี้ยงเลย
หมดแรงแล้ว จริงอะ
ปกตินี่คือเหลือนะแล้วก็ได้ซ้อมเยอะมากแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยนะแต่ว่าโอเคนะสนุกอยู่นะ
ไม่เคยซ้อมจนเหนื่อย
เออไม่เคยซ้อมจนเหนื่อยโอเคถือว่าจบแล้วนะเจ๊บอกว่าที่มันไม่ร้อนเพราะว่าฝากระโปรงนะ
<laughs> มันเป็นที่ฝากระโปรง
อันนี้เป็นฝาแรกของรถคันนี้นะครับเมื่อก่อนเป็น V mount นะก็ถือว่าวันนี้ happy เนาะกลับบ้านได้อย่างมีความสุขนะครับได้เวลาแล้วก็ได้ข้อมูลทุกอย่างแล้วรถที่เราทำมาก็คือจบแล้วก็พอรถมันวิ่งได้มันก็เลยมีเวลาให้เห็นนะครับก็คือโจทย์เราคือนี่แหละมาแก้เรื่องเนี่ยร้อนก็มาแก้เรื่องเบรกตอนนี้เบรกเป็นไงชีวิตดีขึ้น
เฟี้ยวจัด
เออเพราะเมื่อก่อนคือเหยียบไปแล้วเจ๊บอกเหมือนกูเหยียบหินนะเหยียบแล้วมันไม่ยุบอ่ะเออตอนนี้ก็คือเบรกได้ตามใจสั่งก็คือโอเคหมดแล้วล่ะรถนะเพราะตอนนี้เราสามารถไปต่อได้แล้วเนื่องจากเราทำจบแล้วตอนแรกเราก็ไม่รู้จะโมไปทำไมเพราะว่าแรงไปก็ไม่ได้อะไรนะครับเนื่องจากร้อนตอนนี้ก็คือจบหมดแล้วก็สรุปก็เมื่อกี้ลองขี่ boost น้อยเร็วกว่านะเพราะว่ามันเติมได้เยอะพอพอ boost เยอะๆแล้วมันช่วงหัวคันเร่งมันแรงมากแม่งแวกแวกเงี้ยมันโวยวายนะก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาซ้อม
เลอะเทอะ
boost เยอะให้ขี่ได้นะก็ไปแล้วนะวันนี้จบภารกิจนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับวันนี้บาง happy มากครับบ๊ายบาย